น้องแมวที่อาบน้ำยาก แล้วก็ทาสที่ขี้เกียจอาบน้ำให้น้องนะคะ เรามีวิธีทำความสะอาดและก็ทำให้ตัวน้องหอม โดยที่ไม่ต้องจับอาบน้ำแล้วก็ไม่ต้องใช้ไดร์เป่าขน วิธีนั้นก็คือการใช้สเปรย์อาบน้ำแห้ง ตัวนี้เป็นสเปรย์อาบน้ำแห้งของ Mixneral เราเคยรีวิวแบบโฟมไปแล้ว วันนี้เราจะมาใช้แบบสเปรย์ให้ดูนะ ใช้ง่ายเหมือนกันเลยค่ะ แค่ฉีดสเปรย์ไปบนขนน้องนะคะ แล้วก็ลูบให้ทั่วตัว
เย้ย
ค่อยๆทำนะคะ น้องอาจจะมีตกใจแล้วก็ดิ้นบ้าง
ตกใจหมดเลย มีจะฉีดก็บอกก่อนดีฮะ
จะฉีดเพิ่มแล้วนะ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
กลิ่นหอมมากๆ จากนั้นนำผ้ามาเช็ดขนให้แห้งนะคะ
เสร็จหรือยังฮะจะไปเล่นแล้วนะ
เราจะแปรงขนให้น้องด้วย เพราะมันจะทำให้ขนเรียงสวยแบบนี้ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ไม่ต้องจับอาบน้ำไม่ต้องใช้ไดร์เป่าขน ใช้เวลาแค่แป๊บเดียว สะอาดแถมตัวหอมฟุ้ง แล้วก็ไม่มีสารตกค้างที่เป็นอันตรายต่อน้องแมวแน่นอน เพราะสารต่างๆเขาสกัดมาจากธรรมชาตินะคะ ตัวสารชำระล้างที่ทำความสะอาดน้องเนี่ยสกัดมาจากน้ำมันมะพร้าวนะคะ ซึ่งอ่อนโยนแล้วก็ปลอดภัยต่อน้องแมว Mixneral มีใบรับรองความปลอดภัยต่างๆของผลิตภัณฑ์ด้วยนะ น้องแมวสามารถเลียตัวได้ค่ะ สบายใจได้เลย สเปรย์อาบน้ำแห้งตัวนี้ช่วยบำรุงขนด้วยนะคะทำให้น้องขนนุ่ม ลดการขาดหลุดร่วง ลดการระคายเคือง ใช้ได้ทั้งน้องหมาน้องแมวหนูนกกระต่ายเลยค่ะ สามารถซื้อได้ที่เพจ Mixneral for Pet นะคะ
ปลอดภัยไม่มีสารตกค้าง เช็ดรอบดวงตาได้ ไม่แสบ No Tear.